เราอาจจะต้องวิเคราะห์นะครับว่าแล้วหลังจากนี้มันจะเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับ ผมลองดูนะครับ scenario แรกมันอาจจะเป็นแบบ soft landing แล้วกันนะครับคือปัญหาพวกสินเชื่อเนี่ยมันจำกัดอยู่แค่ไม่กี่ธนาคารและธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ยเอาอยู่ไม่ลุกลามบานปลายเป็นระบบถ้าไม่ลุกลามบานปลายก็จะถือว่าจัดอยู่ที่เป็น soft landing แล้วกัน ถ้าเป็นแบบนี้นะตลาดจะฟื้นตัวได้เร็วมากๆอาจจะใช้เวลาไม่กี่สัปดาห์ถ้ามีความชัดเจนแล้วนะครับว่าเฮ้ยมี buffer มากเพียงพอมันจะไปต่อซึ่งธนาคารกลางก็จะใช้จังหวะนี้เนี่ยอาจจะพอที่จะลดดอกเบี้ยได้จริงๆเขาส่งสัญญาณอยู่แล้วในปีนี้น่าจะลดดอกเบี้ยอีกประมาณสัก2ครั้งเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะให้กับเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมครับอันที่2เนี่ยมันอาจจะ มี เป็นลักษณะของสถานการณ์กลางๆแล้วกันผมใช้คำว่ากลางๆแต่นึกชื่อไม่ออกนะ <laughs> อันนี้เราพูดกันแบบกลางๆเอาเป็น base case ใช้คำว่า base case นะครับ นั่นก็คือความเสียหายมันอาจจะค่อยๆทยอยออกมาในพวกธนาคารที่เป็น regional bank แบบเนี้ยนะแล้วก็บริษัทที่เป็นพวกสินเชื่อของภาคเอกชนเองก็เริ่มที่จะมีบาดแผล ถ้ามันค่อยๆประกาศออกมานะตลาดก็จะผันผวนครับมันก็จะแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะมันเหมือนกับเป็นโรคก็เป็นโรคเรื้อรังอ่ะนะฮะแต่ยังไม่ถึงขั้นโคม่า ไอ้ตรงเนี้ยมันจะอึมครึมฮะตลาดก็จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอึมครึมกันไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะอึดอัดพอสมควรถ้าเป็น scenario นี้นะครับ แต่ scenario สุดท้ายเนี่ยก็คือแบบ worst case scenario นะครับอันนี้ กรณีที่ดันไปเจอนะสมมติมันลุกลามไปนะครับเป็นธนาคารยักษ์ใหญ่หรือเป็นกองทุนยักษ์ใหญ่ที่เจอปัญหาคล้ายๆกันไอเนี้ยเรื่องใหญ่เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ที่จำกัดที่ regional bank แต่เมื่อใดก็ตามที่มันหลาย regional bank โดนแล้วมันเริ่มไปถึงธนาคารยักษ์ใหญ่เนี่ยอันเนี้ย มันจะเกิด ภาวะที่มัน panic อะฮะ panic กลัวแล้วก็จะเกิดแรงขายออกมานะครับเหมือนที่เราเคยเห็นในช่วงประมาณสักปี 2008 นะครับที่ตอนนั้นเนี่ยทั้งระบบมีปัญหามันเจอระบบของไอตัววิกฤตซับไพรม์นะมันก็ล้มลงไปทั้งระบบเลย แต่ณนาทีนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ผมว่ามันเต็มไปด้วยความกลัวมากกว่า ถามว่าเอาถ้าถามผมนะเหตุผลจริงๆนะเอาณตอนนี้เอาข้อมูลที่เราเห็นณตอนนี้นะ ถ้าอยู่ซ่อนอยู่ใต้พรมเราไม่รู้เนาะถ้าเราเห็นเดี๋ยวผมเข้าไปดูละนะฮะไอ้ที่เราบอกว่า Western Alliance นะครับแล้วก็ Zions เนี่ยที่มันมีปัญหานิดๆเนี่ยจริงๆเขายังอยู่เอาอยู่นะครับณตอนนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าสัดส่วนหนี้เนี่ยมันยังถือว่าไม่ได้เยอะมาก อย่างของ Zions นะครับแล้วก็ Western Alliance เนี่ยมูลค่าเนี่ยที่เราบอกประมาณ 3,300 ล้านเนี่ย สัดส่วนเนี่ยผมไม่ดูนะมันอยู่ที่ประมาณ 1-2% ของทุนธนาคารของเขาเพราะฉะนั้นมันยังไหวอ่ะยังเอาอยู่อ่ะยังพอได้อยู่ยังไม่ถึงขั้นกระทบกับไอ้ตัวสถานะการเงินของเขาเลยนะครับ ทีเนี้ยไอ้ที่ต้องดูตามมาคือผมว่าธนาคารเหล่านี้เขามีบทเรียน ในช่วงปีที่ผ่านมานะมันเขาก็เห็นเหมือนที่เราเห็นนะ เราก็เห็นว่า SVB Bank นะก็เจ๊งไปนะ First Republic ก็เจ๊งไป เพราะฉะนั้น คนที่ได้รับบทเรียนผมว่าเป็นทั้งนักลงทุน แล้วก็ในมุมของผู้กำกับดูแลด้วยนะครับผู้กำกับดูแลเนี่ยผมว่าเขาก็จะมีความเข้มงวดในเรื่องของ ตัวสภาพคล่อง ว่าธนาคารแห่งต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีการสำรองสภาพคล่องมากขึ้น แล้วก็ต้องมีการบังคับให้ธนาคาร Regional Bank เนี่ยต้องมีการสำรองตัวเงินสด อันนี้ก็ต้องมากขึ้นนะครับ คือพูดง่ายๆคือธนาคารพวกนี้มัน จะมีความระมัดระวังตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่หนึ่งประเด็นก็คือว่ามันยังไม่มีสัญญาณเรื่องของการถอนเงินแบบตื่นตระหนก ยังไม่เจอ bank run คือปัญหารอบนี้มันเกิดจากตัวสินเชื่อบางส่วนที่เสียไปนะแล้วก็สัดส่วนแค่ 1-2% ยังไม่ถึงขั้นคนแห่ไปถอนเงิน ปีที่แล้วอ่ะเพื่อนๆจำกันได้นะคนแห่กันไปที่หน้าธนาคาร SVB Bank SVB Bank เนี่ยคนต่อแถวยาวเหยียดเลยนะครับ แล้วลูกค้าก็แห่กันไปถอนเงินพร้อมกัน ภายในเวลาแค่ประมาณ 48 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแห่กันไปถอนเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมเช็คดูยังไม่เห็น ทั้งข่าว แล้วก็ยังไม่เห็นว่าคนจะ panic ขนาดนั้นในระดับ regional bank นะครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้เนาะนะครับ เราบอกว่ามันยังไม่มี มันก็ไม่ได้แปลว่า มันจะไม่เกิดขึ้นนะ มันอาจจะแค่ เราอยู่ในจุดที่เราต้องเฝ้าระวังแค่นั้นเองนะครับ แต่ในเมื่อเราเป็นนักลงทุนเราต้องมองกรณีที่เป็น worst case scenario ว่าถ้าเกิดมันล้มขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง คือถ้ามันสมมติดันนะ worst case จริงๆ มันมีธนาคารที่เจ๊งกันไปจริงๆ แล้วมันแบบโอกาสล้มเป็นโดมิโนถามว่ามีไหม มันก็คงมีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือ ที่เราเห็นเนาะจากรอบที่แล้วจากปีที่แล้วเนี่ย ฝั่งของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา แล้วก็ฝั่งของเฟดก็ประชุมด่วน ผมจำได้ว่าประชุมฉุกเฉินเลยนะครับ แล้วก็รีบเข้าไป บริหารจัดการนะครับนะคือไม่รอนะคือไม่รอให้มันลุกลามบานปลายเข้าไปแบบ อุดรูรั่วเลยนะครับบอกออกมาตรการ ผมจำรายละเอียดเป๊ะๆมาตรการไม่ได้นะครับ แต่เร็วมากจำได้ว่าเร็วอ่ะและตลาดฟื้นแบบ V shape เลยนะครับ แล้วก็ถัดมารู้สึกจะมีตัว ระบบคุ้มครองเงินฝากด้วยนะ FDIC เนี่ยเขาก็ทำงานแบบเร็วอ่ะ ทำให้นักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็ไม่ตกใจ แล้วก็ไม่ไปแห่ถอนแล้วนะครับ อันนี้ทางฝั่งอเมริกาเขาผมว่าเขามีบทเรียนแล้วก็เลยวิ่งไปเร็วมากๆอันที่3อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่ามันเป็นเพราะธนาคารยักษ์ใหญ่ เขามีสภาพคล่องนะตอนนี้สูงมากๆนะครับ JP Morgan Citibank Wells Fargo นะครับเขาก็พร้อมนะ สมมุติใครมีปัญหาใช่ไหมครับเขาเงินถุงเงินถังอยู่แล้ว ไอ้ 3-4 ธนาคารที่ผมว่าไปเนี่ยเขาพร้อมที่จะเข้าชาร์จเลย แล้วบอกเฮ้ยหรือไปไม่ไหวใช่ไหม เขาพร้อมที่จะเข้าไปอุ้มเลย เข้าไปซื้อเลยถ้าสมมติมีธนาคารไหนที่มันเจ๊งไปนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ยังอยู่ในจุดที่ ยังรับมืออยู่ แต่สิ่งที่สำคัญที่เราต้องติดตามก็คือหนึ่งคำครับ ความเชื่อมั่น อันนี้คือสิ่งที่อันตรายมากที่สุด ต่อให้เรามีหนี้เสียหมายถึงไอ้ฝั่งธนาคารอเมริกาถ้ามีหนี้เสียเยอะ นะหรือ หรือมีความไม่ชอบมาพากลเยอะนะครับ แต่ถ้าความเชื่อมั่นยังดีอยู่ก็โอเค แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเชื่อมั่นหายไปอันนี้งานเข้าและงานเข้าทั้งระบบเลยนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่า และเป็นสิ่งที่เรายังพอใจชื้นอยู่ก็คือฝั่งของธนาคารยักษ์ใหญ่สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่เช่น Morgan Stanley นะครับที่มีการประกาศผลประกอบการออกมา โตนะโต 45% นี่เขาบริษัทใหญ่ขนาดไหนยังโต 45% สูงที่สุดในรอบ 5 ปีนะครับทุกคนนะแล้วก็ทำให้ตอนนี้ โอ้โหคนเองก็หันกลับมามองว่าเอ๊ะมันแบ่งเป็น tier หรือเปล่า tier ยักษ์ใหญ่เนี่ย happy ดีดาไอ tier ขนาดกลางเนี่ย ก็เริ่มมีความสุ่มเสี่ยงไอ้เล็กๆยังไม่มีข่าวแต่ก็ประมาทไม่ได้นะฮะซึ่งเขาโตหมดเลยนะครับธุรกิจ trading รายได้เนี่ยโต 35% นะครับธุรกิจตราสารหนี้ก็มานะก็อยู่ที่เติบโตประมาณสัก 8% นะครับ investment banking โอ้โหโต 44% นะอาชีพเดิมของผมนี่แหละนะครับ เขาเป็นรายได้มาจากการควบรวมกิจการ M&A แล้วก็เอาบริษัทเข้ามาจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ IPO เนี่ยคึกคักพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นรายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,100 ล้านแล้วก็โตนะ 44% อันนี้คือบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับแต่มันไม่ใช่แค่นี้ JP Morgan Jamie Dimon เนี่ยเขาก็ชอบออกมาพูดว่าเศรษฐกิจเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนู่นนี่นั่นแต่หันมาดูผลประกอบการโอ้โหแม่เจ้านะฮะกำไร ของฝั่งของ JP Morgan เนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดมากๆรายได้ก็โต 9% กำไรสุทธิเนี่ย 16% ที่เขาเติบโตมานะครับ ที่รายได้เนี่ยมันก็มาจากทั้งคล้ายๆฝั่งของ Morgan Stanley เมื่อกี้ Trading ก็ดีนะแล้วก็วานิชธนกิจคือ IB ก็ดีและกลายเป็นพระเอกไปเลยนะครับมันเลยทำให้ผลประกอบการแบบโตแบบก้าวกระโดดเพราะมันมีการซื้อการขายค่อนข้างจะคึกคักใช่ไหมครับ Trading ก็เลยดีนะครับแล้วก็ ฝั่งของตัวรายได้จากของหุ้นเองเนี่ยโต 33% นะฮะนี่เขาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับแต่ไม่ได้ความไม่แน่นอนนู่นนี่นั่น cockroach นะฮะหรือไอตัวแมลงสาบเนี่ยมันจะออกมาแต่ผลประกอบการของเขาเนี่ยแบบ สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะเป็นตัวอย่างว่าโอเคภาพแมกโครเราก็คงต้องมองแต่หุ้นรายตัว ถ้าเราจะอยากจะลงทุน เราก็คงต้องเข้าไปดูหุ้นรายตัวนะครับนะก็จะเหมาะแต่ว่าโอเคถ้า sentiment ในภาพใหญ่มันไม่ดีจริงๆและขาดความเชื่อมั่นเนี่ยต่อให้หุ้นรายตัวดีแค่ไหนก็ลงเละเทะได้เหมือนกันนะครับ
ตอนที่ผมเข้าตลาดมาครั้งแรกด้วยระยะเวลาสั้นๆไม่ถึง1ปีผมไม่รอด แล้วกำแพงนั้นพอมันเจอปุ๊บมันรู้สึกว่ามันถล่ม ความมั่นใจตัวเองที่มันเคยมีเยอะๆมันถล่มไป เกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่าตลาดหุ้นไทยถ้าสำหรับมือใหม่เราต้องเข้าใจก่อนว่ากฎของเกมนี้มันมีอะไรบ้างมันไม่ใช่แค่ว่าซื้อ แล้วก็ขายนั่นคือแค่หนึ่งกระบวนการในการตัดสินใจ เมื่อเราเข้าใจเราก็จะเลือกเล่นเกมที่เราถนัดไม่ใช่เล่นทุกเกม
หนังสือหุ้นไทย เป็นหนังสือเล่มแรกของพี่เบียร์วนนท์วรรณป้านที่เริ่มต้นจากชีวิตติดลบ สู่สุดยอดเทรดเดอร์ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย
ไอ้ประเด็นได้ทุกรูปแบบอีกประเด็นหนึ่งแต่ผมเสียหายมาทุกรูปแบบผมอยากให้เพื่อนเรียนรู้ในมุมมองของความผิดพลาดที่ผมเจอที่ผมเล่าให้ฟังที่ผมอธิบายลงไปสิ่งที่ผมชนะไม่ได้เป็นสิ่งที่มันซับซ้อนไม่ได้เป็นสิ่งที่รู้สึกยากเกินไปที่เราจะทำไม่ได้ สิ่งทุกอย่างที่บันทึกลงไปในนี้คือความรู้ทุกอย่างที่ผมมีจริงๆมันอยู่ในเล่มนี้หมดแล้ว
สั่งซื้อหนังสือหุ้นไทยได้แล้วตั้งแต่วันนี้ตามลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นคำบรรยายใต้คลิปทั้ง Facebook และ YouTube ของช่องถามอีก หนังสือที่ถ่ายทอดประสบการณ์จริงเพื่อให้เพื่อนๆนั้นอยู่รอดและชนะในตลาดหุ้นไทย
ผมคิดว่าเหมาะกับทุกคนที่กำลังจะเทรดหรือลงทุนในหุ้นไทยอย่างน้อยประสบการณ์ที่ผมเจอในหุ้นไทยมันจะช่วยทำให้บาดเจ็บน้อยลงเมื่อวันหนึ่งเราเริ่มมีความรู้มันจะเปลี่ยนเป็นชนะตลาดคุณอาจจะชนะตลาดด้วยกระดาษแผ่นเดียวใน1บทก็ได้